ปอนตัวใครตัวมันเลยปอนเหี้ย
โอ้โห โอเคครับก็วันนี้ก็ผม MISTERPONDz นะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ เราไปเอาชีวิตรอดกัน
เยี่ยมรอกูไปนึงฆ่าตัวตายอยู่
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้มึงดูหลอดอาหารกูด้วยเวนเหลือสามขีด รอมันไปนึง
เสกเสกอาหารเลย
เช็คอะไรมันได้มึงไปหา เราจะ survival ที่แท้จริงมึงจำไว้ก่อน
Survival ที่แท้จริงคือต้องตัดไม้นะครับเพื่อมา
ใช่ครับ ใช่
เราต้องตัดไม้ก่อนเอาไอ้เหี้ยฝนตกสัตว์
เป็นกระโปรง เฮ้ยเหี้ยโอ้โต
ฝนตกไอ้เหี้ย
พอมึงได้ควายยัง
กูรำคาญเสียงฝนมากเลย
ปิดเสียงฝนนะ
อย่างแรกนะครับเราต้องคราฟโต๊ะคราฟนะครับในการนะครับ ทำโต๊ะคราฟเสร็จแล้วเราก็ทำที่ขุดหินกันเลยนะครับ
นี่ สอนเป็นพี่เต้เลยเฮีย
นี่ครับพอเราได้สติ๊กมา สติ๊กมาวางอย่างนี้แล้วก็วางอย่างนี้ครับเราก็จะได้ที่แล้วนะครับ
มึงกำลังสอนเด็กๆน้องๆหนูๆอยู่เลย
คลิกซ้ายนะครับเป็นการขุดหิน
โอ้โหเหี้ยเป็นการสอนที่โคตรเด็กกระโปรง <coughs> แต่มาดู อ๋อแล้วกูต้องหาของแดกแล้วเร็ว ตอนนี้ เหี้ย
มันนี่บอก
เร็วเร็ว
นี่
คุณคุณมาให้หมดนะ หรือเราจะสร้างบ้านแถวนี้วะ เนี่ย ใจกลางเกาะ สร้างกลางเกาะ
ไม่เอา
ผม เผื่อมีเด็กแถวนี้มีทำ
กูอยาก ไปอยู่ในป่าอะไรแบบเนี้ยแบบใช้ชีวิตแบบมนุษย์อะไรเงี้ย เฮ้ยโฟกโฟก เดี๋ยวดูกูวิกูจะโชว์วิชานินจาล่องหน ทุบ
เฮ้ยมันไปได้ ไงมึงไปรีบไปเร็วๆไอ้เวน
<laughs> ทีนี้รู้สึกไงบ้าง
เออ ป่าไม้ เฮ้ย เชี่ยมันมีเหรอวะ ไปไปดีกว่าจ้าอยู่ไม่ได้แล้ว
ประเทศไทยมีตรงนี้ก็ดี
อืมจะได้ตายไวๆโอ้ชูแค่มือก็ไม่รู้เก็บไปทำไมไม่รู้
เฮ้ยเราต้องหาอาหารก่อนดิกูจะตายแล้วเนี่ยเฮ้ยแมปไม่โหลด แมปไม่โหลด
เออ
น้อง
ดูเน็ตด้วยไอ้เฮีย ปิงสี่ขีดว่ะปอน
เน็ตไม่โหลดหรอกครับน้อง
มึงอัดคลิปให้ฮาร์ดดิสก์มึงเต็มเลย
ๆรอสิบนาทีก็พอแล้ว คลิปแรกนี้เราก็จะมาตามล่าหาอาหารนะครับ
ใช่ ไม่มีของแดกนะครับไม่มีแกะให้เลยครับ บอกตรง ปอนไปกูเหี้ย
กระต่ายมุดป่า
อยู่ไหน อยู่ไหนนะ มึงรอกูก่อนเหี้ย
ไป
ไปคนเดียวไม่ได้
มึงจะตายแล้วเนี่ยอาหารมันจะสี่
เร็ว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  โอ้มึงก็ใจร้ายเกินไม่มีของแดกให้พวกกูเลย เหี้ย
หมูไอ้ที่อะไรก็ได้กระตรงกระต่ายเอามาให้กูหน่อย
แต่มันต้องเผาก่อนนะมันจะได้กินเยอะๆเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เราว่าเราได้กินเนื้อซอมบี้แน่
เฮ้ยเหมือนกูเจออย่างเงี้ยเออช่างแม่ง เอาเหี้ยปอน มันนี่มันนี่
เออน้องๆหายไม่เหรอ
โอเค กูจะตายแล้วครับกูจะตายแล้วครับตอนนี้กูจะตายแล้วนะครับ
น้องๆครับเดี๋ยว
จะตาย ปอนถ้าเราตายแล้ววะ
เรา
เฮ้ยปอนปอนปอน
อะไร
ปอนปอน
เฮ้ย
เนื้อหมาไอ้เหี้ย
หมา
กินเนื้อหมา
หมาไม่มีเนื้อไอ้สัส
โอ้เหี้ย
มึงอย่าตีนะแม่งมันเขาขังไว้
เออกูกลัวอยู่
เฮ้ยหมูเหี้ย
สวยสวยเฮ้ยเดี๋ยว
หมู
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจเย็นมึงมึงทำที่เผาก่อนมึงใจเย็น
เออเออตีหมูก่อนจะตาย
ขุดขุด ขุดขุดขุด
หมูไอ้เหี้ยหมูบินได้
เดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์ค้าง
หมูบินได้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขุดขุดกันขุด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 กันขุดกัน
เนี่ยได้ละเดี๋ยวมาเผากัน
โอ้ไม่ไม่เป็นการ survival ที่โคตรรันทดนะครับบอกไว้เลย ไม่มีของจะแดก หาหินดิ
หาอยู่หาอยู่ได้แล้ว
เออเอาหินมาทำเป็นที่เผา กูฆ่าไอ้เหี้ยนะ กูรอดอาหารก็ลดแล้วกัน รีบหาของแดกให้กูหน่อย
เพื่อนอย่าเพิ่งตาย เนี่ยเราจะผ่าน achievement วันแรกแล้วเว้ยคลิปแรกเราคือหาอาหาร
ปั๊บ เออ คลิป
เนี่ยครับ เอาใส่ไปแล้วหมูเอาหมูมาใส่ดิ
สามมันมีสามเราเอาอะไรเผา
เอาไม้เหรอใส่ไม้
ใส่ไปแล้วโอเคสวยครับผมแบ่งคนละสองอันก็ยังดี นะ โอเคตอนนี้
เฮ้ยซอมบี้ว่ะ
เอาปะล่ะ
เอา
เอาเอาเลยไหม
เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงนี่ไง
เออคอมโบ
อ๋อ
คอมโบ
เปรี้ยว
คอมโบแดงก็แม่งเลยแต่แดงไม่ได้เฉยนี่แหละ เฮ้ยป้อนนี่
ซอมบี้เปรี้ยวเอามาลอง นี่ไง มึงเปรี้ยวมึงเปรี้ยว
ตายไปเฮีย
กูแดกเนื้อซอมบี้
มาแล้วสัน โอเคประทังชีวิตโอ้โห เฮียคนดีเลย เดี๋ยวมึงเอาสองอันนะ
กูเห็นว่ากูเห็นหมูอยู่อัน
กูจะได้ไหนปอน มึงข้ามข้ามเกาะข้างหน้านะข้าม
เฮ้ย
ข้ามข้างหน้ามา
ไอ้เหี้ย โคตรดี
อะไร
biome อะไรวะ forest เอ้ยไม่ใช่ forest อะไรไออะไรวะ biome
forget
biome น้ำแข็งวะไอ้เหี้ย เจ๋วไอ้เหี้ย
กูอยากเจอฮีโร่บายอยากจะฆ่า
มันต้องเอาไอ้นี่มาขุดอะ ไอ้ fortune เอ้ยไม่ใช่ fortune ดิ ที่มันขุด
เกี่ยว
มันจะเป็น เป็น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 บล็อกอะ
แต่ปอนเราเฮ้ยปอนปอนเจออะไรวะ นั่นไกลๆอะ หน้ามึง มึง
เจอซอมบี้ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่นะเขามีอะไรสร้างไว้อยู่อะ มีกล่องด้วยไอ้เหี้ย มีกล่องด้วย
เออ ขออาหารหน่อยดิจะตายแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนมานี่มานี่
นะ
เฮ้ยเชี่ยกูเจอค่า ปอนเร็วๆดิเหี้ย
อยู่ไหน
กูโดนดิเหี้ยกูโดนโอ้ my god
เห็นแมงมุมปะ
my god คนนี้ก็
เฮ้ย
เออ
เจอปราสาทว่ะเหี้ย
เออแน่ กูบอกอยู่นี่นี่นี่เอาไป
เฮ้ยเอาไฟไปจุดดิ ไอ้แมงมุมมาว่ะ เมื่อไหร่แม่งจะเช้า
เอาไปเอาไปเอาไป
เอ้ยกูจะตายกูจะตาย
ไปปะ โอเค
ซอมบี้ว่ะ เฮ้ยสเกลอะสเกลสเกลขึ้น เฮ้ยนี่ไงนี่ไงมาดิ มาดิ creeper มาไอ้ฟุกไอ้เหี้ยสเกลไอ้สัตว์มึงจะตาย
โอ้โหเป็นการเอาชีวิตรอดที่โคตร
โอ้ย ไอ้เหี้ยซอมบี้
เหี้ยไปไกลไกลไปไกลไป
ไอ้ฟุก ไอ้ฟุกมึงตายได้ไง
ผู้ตาย เย้ย
กูอยู่ตรงไอ้เนี่ยมีกล่องด้วยว่ะ เฮ้ยกล่องเฮ้ยแอปเปิลแอปเปิลทอง
โอ้ กูจะไป กูทีพีไปหามึงได้ไหมเนี่ยเหี้ย
แอปเปิลทอง เฮ้ยเหี้ยกูจะตายสัตว์ เฮ้ย
อืมกูตาย
เฮ้ยกูกำลังจุกไอ้เหี้ย กูกำลังจุกอยู่อุ้ยอุ้ยจะตายไอ้เหี้ยจะตาย ตาย
เป็นสมอลเล่ยัง
เออได้แล้ว
อ่ะ กูได้ได้ปรับเป็นหมด หรือเฮ้ยกู เดี๋ยวกูขอ กูไปปรับเซิร์ฟก่อน เย้ยโคตร
อ้าวเซิร์ฟดับปะอย่างงี้
อืม
ก็สำหรับคลิปนี้เราก็หาอาหารได้แล้วครับก็ขอจบคลิปแค่นี้ครับมาเจอกันต่อคลิปหน้าครับ
โอ้ อยู่โคตรเหี้ย